ตอนเป้าหมายคือได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มขอรับ
พรุ่งนี้ครูจะสอบนะ เอาละเงียบๆกันก่อน งั้นวันนี้ทุกคนก็ตั้งใจเรียนให้เต็มที่เลยนะ
ครับ
แหมตั้งใจแบบนี้ทุกครั้งก็ดีนะสิ
เฮ้ย อย่างฉันนะนะถ้าตั้งใจจริงๆแล้วก็เอาละ เฮ้ยกลับมาแล้วครับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เน้น
เอ๊ะ อืมเป็นอะไรของเขานะเนี่ยไม่เห็นสนใจของว่างเลย
เดี๋ยวผมเอาขึ้นไปให้เองนะขอรับ
อืมจ้ะ
เน้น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 ผมเข้าไปนะขอรับท่านเคนอิจิ ฮะ ไม่กินของว่างเดี๋ยวจะทำให้สุขภาพเสียนะขอรับ เม็ดหน้าล่ะอย่างนี้เองเหรอขอรับท่านเคนอิจิเยี่ยมเลยนะขอรับ ถ้าอย่างนั้นผมจะช่วยท่านเคนอิจิอ่านหนังสือนะขอรับ
ขอบใจมากนะฮะโตริคุง เอาละพรุ่งนี้ต้องได้หนึ่งร้อยคะแนนแน่
เคนอิจิคุงไปเล่นเบสบอลกัน
เดี๋ยวผมจะไปปฏิเสธให้เองนะขอรับท่านเคนอิจิอ่านหนังสือไปเถอะนะขอรับแป๊บเดียวขอรับท่าน
เออเออเดี๋ยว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 เอ้ยถ้าได้เล่นเบสบอลคุณจะอ่านหนังสือได้คล่องนะ นี่ชิชิมาลุไม่เชื่อฉันงั้นเหรอ ถ้าบอกว่าจะทำก็ทำอยู่แล้วนะทำเลยนี่ ทำเลยอ่านใหญ่
โอ้โหเคนอิจิตั้งใจขนาดนั้นเลยล่ะลูก
ผมได้ศูนย์คะแนนมาตลอดก็เลยจะตั้งใจสักหน่อยอะฮะ
นั่นสิจ๊ะถ้าได้คะแนนดีแม่มีรางวัลให้นะ
จริงเหรอฮะอ๋อถ้างั้นคืนนี้อ่านโต้รุ่งเลยอิ่มแล้วฮะ
อิ่มแล้วขอรับ
เดี๋ยวดิเฮ้ยขอดูก่อนแป๊บนึงนะ
เมื่อกี้เพิ่งบอกกับท่านแม่เองนะขอรับว่าจะอ่านหนังสือยามโต้รุ่งนะขอรับเน้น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 
รายการนี้นะมีแป๊บเดียวมันก็จบแล้ว เฮ้ยโถ่
เป็นลูกผู้ชายถ้าพูดเองแล้วต้องทำให้ได้นะขอรับ
มันก็จริงอยู่นะแต่นั่งอ่านมาทั้งวันแล้วอ่ะ เอ๊สิบห้าคูณยี่สิบได้เออ
อย่าเน่นะขอรับ
ใจใจเออ
ท่านเคนอิจิถอดใจเรื่องดูทีวีซะดีกว่านะขอรับ
เข้าเข้าใจแล้ว เอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถึงจะโหดไปหน่อยแต่ก็เพื่อท่านเคนอิจินะขอรับ
เอ้ยฉันรู้แล้วล่ะแต่ขอนอนแป๊บนึงอะนะ
จะได้หนึ่งร้อยคะแนนหรือว่าศูนย์คะแนนสำคัญที่สุดก็ตอนนี้เลยนะขอรับท่านเคนอิจิ
นี่ฮาโตริคุงฉันหิวแล้วล่ะ
กองทัพเดินด้วยท้องสินะรอเดี๋ยวนะขอรับ
เอ้ย ฮะ อ่านเลย
เน้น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 ฮะ
ฮะ
ฮะเน้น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 
โอ้
ฮะฮะ
โอ้
ฮะ
เอ้ยเอ้ยไม่รู้
ชิเชมารุทำเกินไปแล้วนะ
เอ้ยหา แค่นี้ก็พอแล้วละมั้ง
ไม่ได้นะขอรับ
รู้แล้วเลยนะ เออเออ
เป้าหมายคือหนึ่งร้อยคะแนนนะขอรับงงง
อืม เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเออโอ้โหโอ้โหวางกับดักเอาไว้โอ้เยอะเลยโอ้
อืมจะไปเข้าห้องน้ำเหรอขอรับ
เออเออคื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 อ เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้อ่านโต้รุ่งไปเลย ไปก่อนนะ
ระวังรถด้วยนะลูกนะ
เออ
เน้นเน้น ฮึบ นี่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 ฮะว่าแล้ว ท่านเคนอิจิท่านเคนอิจิตื่นได้แล้วขอรับตื่นเถอะขอรับตื่นตื่นอ๋อ
เฮ้ยแอบหลับนี่
เออเออเออฮะอ๋อ๊
เอ๊ะ เอะ
แย่แล้วอ่ะเฮ้ย เออมีอะไรเขียน
ตื่นแล้วนะขอรับ
เออเออ โอ้ โอ้โหนี่เคนอิจิเก่งเหมือนกันนี่นะ หกสิบ
สำเร็จแล้วขอรับ ดีใจด้วยนะขอรับท่านเคนอิจิ
โอ้ยหา
ยินดีด้วยนะจ๊ะลูกเคนอิจิ อ่ะของขวัญจ้ะลูก
เฮ้ ใหญ่ขนาดนี้จะดีเหรอขอรับท่านแม่
ดีสิจ๊ะก็ช่วยเคนจังจะสำเร็จนี่นาส่วนของเคนจังก็นี่จ้ะ
เอ้ยเฮ้ยจิ๋วเดียว
เดี๋ยวข้าวเย็นก็จะเสร็จแล้วนะ
โอ้ยหาตัวนี้เนี่ยดีจังเลยนะได้กล่องเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
แลกกันก็ได้นะขอรับ
ฮะพูดจริงๆเหรอขอบใจนะขอบใจ เออเออให้เอ้ยให้อ่านอีกเหรอเนี่ยโอ้โหเล่มเบ้อเริ่มเลย
ว้าวเป็นนาฬิกาข้อมือขอรับ
เอออ้าว
โดนท่านแม่แกล้งแล้วขอรับ เน้นเน้นเน้น
เฮ้ย